สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Ashfall นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดจากทางค่าย NetEase นั่นเองท่านผู้ชมครับที่ณตอนนี้เขาเปิดให้เล่นกันอีกแล้วนั่นเองนะครับน่าจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของตัวเกมกันอีกแล้วเนาะเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดนั่นเองคุณผู้ชมครับนะอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกในเกมช่วงแรกนะก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เราจะมาตรงนี้นะครับมันจะมีให้เราเล่นในส่วนของตัวการผจญภัยต่อสู้กับเหล่าเอเลี่ยนก่อนนะครับแล้วก็ตัดฉากการเอาชีวิตรอดนะครับเป็นการเล่าเรื่องราวของช่วงตัวเกมนะครับที่มีในส่วนของตัว cutscene ใหม่นั่นเองนะผู้ชมครับทีนี้เดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจด้านนอกนะเราก็ต้องเดินตามตัวนี้ไปเลยนะครับนะช่วงแรกถ้าเคยเล่นนะถ้าจะไม่ผิดนะครับต้องต่อสู้กับพวกเหล่าเอเลี่ยนหรืออะไรแบบนี้นะครับเราต้องต่อสู้กับพวกเหล่าเอเลี่ยนอะไรแบบนี้นะ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการเปิดประตูออกไปด้านนอกนั่นเองนะครับนะ นี่ครับเราก็ออกมาแบบนี้มาสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center เต็มๆนะเพราะฉะนั้น ผมแนะนำให้รอดีกว่า อันนี้เอามาให้ดูนะครับว่าณตอนนี้เขาเปิดให้ test อีกรอบหนึ่งนะครับตัวบรรยากาศตัวเกมเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะ โอเค วิ่งลงไปภาพกราฟิกก็เอาเรื่องอยู่นะแต่ว่า ผมอัดไปแล้วภาพอาจจะไม่ smooth เท่าไหร่นะครับ reload ก่อน โอเคมีของจ้าเก็บของก่อนคือถ้าตามภารกิจที่เคยเล่นก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราทำภารกิจตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้ออกไปสู่โลกภายนอก อันนี้จะเป็นหุ่นยนต์นะครับที่มีการต่อสู้ในช่วงต้นเกมนะครับผมไม่ได้เอาฉากนั้นมาให้ดูนะมันจะมีช่วงต่อสู้นะครับตอนแรกผมคิดว่าเขาเปลี่ยนธีมไปเลย ที่ไหนได้เปลี่ยนแค่ cutscene ในช่วงต้นนะตกใจหมดนะ เฮ้ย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  เฮ้ย ปีนเอาดิ เอาของไง โอเค ได้ของมาถุงมือครับ พวกระบบสวมใส่มีค่า status อะไรแบบนี้ก็คือปกตินะ มันก็มีเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเอเลี่ยนมาเอเลี่ยนมาเอเลี่ยนมา โอเค บอกไป เอเลี่ยนมา โอเค มา โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจอตัวใหญ่เจอตัวใหญ่ว่ะเจอตัวใหญ่ว่ะ เอาเรื่องนะเนี่ย วิ่งวิ่งวิ่งไป หลบง่ายอยู่ โอเค ได้ของจ้ะ อ่ะ อันนี้คือทางออกใช่ไหม เดี๋ยว พยายามสำรวจด้วยนะครับเพราะว่ามันมีไอเทมแบบเนี้ย อย่างเช่นตัวนี้เราได้ตัว อันนี้มานะครับดูด้วยว่า status มันดีกว่าเดิมหรือเปล่าถ้าดีกว่าเดิมก็เปลี่ยนถ้าแย่กว่าเดิมก็ไม่ควรเปลี่ยนกลับไปนั่นเอง อ่ะตรงนี้นะครับ อันนี้เราจะออกไป ด้านนอกหรือว่ามันกลับมาฐานไม่รู้นะครับมันสิ้นสุดเส้นทางการสำรวจแล้ว ไปต่อครับ ไปกันต่อก็คือกลับมาที่ฐานนั่นเองนะครับถ้าแบบนี้นะก็จะมี NPC คนนี้นะครับคอยให้ภารกิจเรานั่นเองนะครับนะในธีมตัวนี้นะ
这些虫子肉疯的地下仓库，这是老王刚。
น่าสนใจอยู่นะ โอเค เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ตัวภารกิจ ภายนอกแล้วมั้งถ้ากดแบบนี้ เมื่อกี้เราแค่ไปทำภารกิจในส่วนของตัวเหมือนการแบบการใช้อาวุธอะไรแบบนี้นะ พอด้านนอกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับมันจะเป็นแบบ ธีมด้านบนแบบนี้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าภาพเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้มันจะดู smooth ขึ้นแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับจอผมคือเราสามารถเดินในนี้ได้นะแต่ตอนที่เราเดินสำรวจนะครับมันจะมีโอกาสเจอศัตรูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่อาจจะเป็นที่เครื่องผมหรือว่าผมโหลด patch ไม่หมดนะครับแล้วด้านบนอ่ะ patch ยังโหลดไม่หมดเลยอันนี้เจออะไรนะครับแล้วก็เข้าไปสำรวจด้วยนะ ถ้าเข้าไปสำรวจได้นะครับเนี่ยวิ่งไปก่อน ภาพมันจะอาจแบบไม่ smooth นะอันนี้น่าจะเป็นที่โทรศัพท์นะครับนะ คิดว่าน่าจะเป็นที่โทรศัพท์ โอเคครับผมวันนี้เราเข้ามาสำรวจในตัว map เนาะคือถ้าเป็น bug แบบที่ผมเจอเมื่อกี้ แนะนำให้เข้าออกเกมใหม่ก็หายแล้วนะครับ ตอนแรกก็เป็น bug ตอนแรกคิดว่าจะเป็นตลอดนะ อันนี้จะสู้กับพวก ผู้คนแบบนี้ด้วยนะ หลบกันหลบกัน หลบกันพระเอกมานะครับ อันนี้อาจจะจบค่อนข้างเร็วหรือเปล่าเนี่ย ได้เหมือน status พิเศษนะครับที่เป็น point นะบวก2โอเคปิดไปก่อน มีอะไรให้ไหมเนี่ย ต้องเลือกเหรอ จริงๆมันมีเลือกอัปเกรดนะผมอัพมั่วไปแล้วกันขี้เกียจแปลนะแปลมันต้องใช้ไอตัวแปลภาษานะครับแล้วก็แคปทำการแปลนะ คือภารกิจตรงเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรยากนะครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการกำจัดศัตรูครับ2ตัวนะหลังจากนั้นก็ออกมาด้านนอกเนี่ยด้านนอกไม่บั๊กแล้วนะครับคือก่อนหน้านี้ที่ออกมาบั๊กอาจจะเป็นเพราะ patch โหลดไม่เสร็จหรือ เขาเรียกอะไร มือถือเรานะครับกระตกในช่วงนั้นหรือว่าร้อนแต่ว่าจริงๆไม่ร้อนนะ เนี่ยเรามาสำรวจตัวนี้เพิ่มเติมได้นะครับ คือพอเรากดนะครับมันจะส่งเราเข้าไปในตัวแมปในพื้นที่นั้นนะครับ แล้วก็มันจะมีของด้วยนะครับนะ แนะนำให้เข้ามาทุกจุดเลย นี่ เนี่ย แนะนำให้เข้ามา ตัวแมปมันก็จะแตกต่างกันไป มา อยู่ไหนเอ่ย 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 แอบก่อน แอบก่อน เฮ้ย แอบก่อน มา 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 ยังไง ยังไง มาดิ มาดิ มา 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 มีของครับ เหมือนตรงนี้จะได้อาวุธยาวขึ้นมาหน่อยหรือเปล่าเนี่ย นี่ นี่ก็สนด้วยนะครับ นี่สามารถใช้ได้นะ ถือว่าเอาเรื่องขึ้นนะครับ น่าสนใจนะ ย้ำกันอีกรอบนึงนะครับ เกมนี้นะตอนนี้นะครับ เป็นแค่ตัวเทสเท่านั้นเองนะ ยังไม่ได้เปิดให้บริการเป็นทางการแต่อย่างใดนะ เอาเรื่องไหม ภาพกราฟิกในเกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะถามผมนะครับ มันจะเป็นการเอาชีวิตรอดและออกสำรวจนะครับ ตามหาพวกทรัพยากรแบบเนี้ย เรื่อยๆนะครับนะ ธีมมันคล้ายๆพวก เกมอะไรอ่ะ Fallout ป่ะ ประมาณนั้นนะมั้ง เนื้อเรื่องมันอ่านไม่ออกอะครับ โหมันมาโคตรเร็วเลย มันวิ่งมาเร็วมากเมื่อกี้ เนี่ยทุกผู้ชมครับดูดิ โหศัตรูแบบอย่างเยอะ โหแสงแบบอารามแท้นะ จริงๆเล็งดีๆก็ได้นะ ไม่ควรเล่นแบบผมนะ เราเล็งดีๆคือจบไปนานแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ได้ของกันไป นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการพรีวิวตัวเกมให้ดูนะสำหรับใครสนใจลองดูกันได้ แต่ย้ำกันอีกรอบหนึ่งตัวเกมยากมากนะครับในการเข้านะสำหรับตัวเกมนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ